พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีสุขุสุคนนะพี่น้องเนาะ ถามไทยกันอาวิทย์กับบ่มีจังหวะและบ่มีเวลาที่ สิเฮ็ดคลิปพอดีก็มื้อนี้ก็รายงาน เกี่ยวกับ ฝนฟ้าอากาศจักหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้พายุตามที่เป็นข่าวพี่น้อง รู้สึกว่าสิตั้งโตอยู่ทางลาวฮอดลาวแล้วนะครับมาจากเวียดนามมาถึงลาวแล้วครับ เมื่อนี้ก็วันที่14ตุลาเนาะพี่น้องเนาะ14ตุลาเมื่อวานนี่ก็13ตุลาก็คงจะเป็นวันที่สำคัญของประเทศไทยนะครับพี่น้อง เป็นวันที่ พระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคน คงจดจำระลึกอยู่ในใจเสมอนะครับผมพี่น้อง แต่เมื่อนี้พายุเขาพี่น้อง14 ตุลาตอนนี้ก็มาถึงบ้านอาวิทย์แล้วครับผม ก็ตามที่เป็นข่าวเนาะพี่น้องเนาะไม่ว่าจะเป็นทางโกสุม อำเภอโกสุมแต่ อาวิทย์อยู่เชียงยืนครับผมโชคดีแน่น้อยนึงอาวิทย์อยู่สิกที่ บ่มีผลกระทบหลายกับภัยน้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีผลกระทบหลาย แต่ว่าก็เหลียโตนพี่น้อง เหลียโตน พี่ๆน้องๆนะครับผมอยู่ทางโกสุมนะครับผม อยู่ทางโกสุมแล้วก็อยู่ทางจังหวัดขอนแก่นที่เป็นเขตรอยต่อระหว่างสารคามขอนแก่น โกสุมขอนแก่นจังซี่เนาะครับผมโกสุมท่าพระจังซี่เนาะครับเนาะเป็นเขตรอยต่อพี่น้อง รู้สึกว่า น้ำจะท่วมเพิ่นแล้วครับผม น้ำจะท่วม แล้วก็พืชผลทางการเกษตรรู้สึกว่าจะเสียหายอย่างหลายพี่น้อง แล้วก็ อีกประการหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้ ฟาร์มแข อยู่โซนทางคุณล่ะครับทางน้ำเพิ่นท่วมนะครับผมกำลังจะมีปัญหากำลังนั่นส่วนปลากระชังเมื่อ ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาวันที่1ที่2รู้สึกว่า จะได้รับผลกระทบอย่างหลายเลยครับผมพี่น้องเว้ามาแล้วครับเป็นเตละตนพระเจ้านะครับผม กระชังป่า ป่านอกน้ำไหมพี่น้องป่านิ่นนะครับผมพี่น้อง ป่านิ่นซีพีที่พระเจ้าเลี้ยงอยู่ ริมชีริมพองนะครับผมพี่น้องมันนอกน้ำตาย โอ้ยเป็นแต่เลือตนพระเจ้าหลายพี่น้องเลย <coughs> วันนี้ก็ มาโซนทางบ้านอาวิทนี่ บ่กระทบหลายพี่น้องบ่กระทบหลาย บ่กระทบหลาย ก็ถือว่า เป็นความโชคดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ให้ว่าบ่มีน้ำท่วมเลยล่ะครับผมเพราะว่าบ้านอาวิทย์บ่ได้ติด ชีบ่ได้ติดลำพองเนาะพี่น้องเนาะเป็นอีกซีกหนึ่งแต่อำเภอสิงห์เยินก็สิมีอีกซีกหนึ่งที่สิมีผลกระทบอยู่ครับผมถ้าหากว่าพายุลูกนี้เข้าอีกนะครับผมถ้ามาตามคาดนะครับผมก็คาดการณ์ว่าจะกระทบอยู่ครับผม พี่น้องเดี๋ยวพอดีอาวิทย์จะเข้าแวะเติมน้ำมันแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเห็นว่ามันมีฟ้ามีฝนพี่น้องก็เลยเฮ็ดคลิปสั้นๆพี่น้องทักทายสุผู้สุคนครับผมพี่น้องอาวิทย์ก็ยังบ่ทันลืมเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด บ่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามาแล้วอาวิทย์ยังบ่ทันไปหาก็อย่าฟ้าวน้อยอกน้อยใจเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเพื่อนใหม่ก็สิช้าแหน่จักหน่อยนะครับผม รอจักหน่อยรอระยะจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ คาดการณ์ว่า คงสิอีกบ่โดนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวว่างเว้นจากการจากงาน อาวิทย์จะไปเยี่ยมเยียนเมิดสุผู้สุคนนะครับผมพี่น้องเด้อ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายสุผู้สุคน ด้วยความรักความคิดถึงคิดฮอดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้ออาวิทย์ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอให้ทุกคน จงมีความสุขนะครับผมรอดปลอดภัยห่างไกลโควิดนะครับผมพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆ เดี๋ยวอาวิทย์เติมน้ำมันกันครับผมพี่น้อง